พี่ครับคอยเย็นทำไมกับน้ำแข็งเปิดแป๊บแป๊บเดียวก็เห็นขาวเต็มท่อผมควรจะอะไรเริ่มตรงไหนก่อนดีช่วยผมที่พี่อยากทำงานให้ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวไปเริ่มทีละขั้นแรกเช็ครีเลย์ทำงานเกินไปไหมไหมวัดแรงดันไฟดูพัดลมหมุนเต็มรอบน้ำยาในท่อสมดุลหรือไม่ เช็ครีเลย์วัดไฟดูตรวจพัดลมวัดแรงดันน้ำยาทำความสะอาดคอยให้สะอาด เปิดเครื่องใหม่ลองสังเกตผลช่างมือใหม่ก็ทำงานได้ไม่พลาด แล้วเธอรีเลยค้างจริงๆพี่ครับคอมทำงานต่อเนื่องน้ำแข็งเกาะเต็มท่อเปลี่ยนรีเลย์ใหม่ตรวจคอนแทคให้เรียบร้อยเช็คแรงดันไฟก่อนเปิดเครื่องอีกครั้งเปิดแล้วสังเกตผลคอมต้องหยุดตามรอบน้ำแข็งละลายคอยเย็นกลับมาเย็นพอดีเช็ครีเลย์วัดไฟดูตรวจพัดลมวัดแรงดันน้ำยาทำความสะอาดคอยให้สะอาด เปิดเครื่องใหม่ลองสังเกตผลช่างมือใหม่ก็ทำงานได้ไม่พลาด อย่ารีบตัดสินเติมน้ำยาทุกครั้งเช็คทุกจุดคิดแบบระบบแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนน้ำแข็งกอดก็ไม่ทำให้กลัวอีกต่อไป เช็ครีเลย์วัดไฟดูตรวจพัดลมวัดแรงดันน้ำยาทำความสะอาดคอยให้สะอาด เปิดเครื่องใหม่ลองสังเกตผลช่างมือใหม่ก็ทำงานได้ไม่พลาด